สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูกมลวรรณนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักอาณาจักรละโวนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ อาณาจักรละโวอยู่ในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีตรงนี้นะคะ อาณาจักรละโวอยู่ใน ภาคกลางนะคะ อยู่ที่ลพบุรีนะคะ โดยสันนิษฐานว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรละโวนะคะ โดยอยู่ภาคกลางนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าอาณาจักรละโวนะคะ ในดินแดนโบราณนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อาณาจักรละโวนะคะเป็น เมืองสำคัญ ในสมัยทวารวดีนะคะ ซึ่งมีแม่น้ำสามสายไหลผ่านก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีนะคะ มีเส้นทางที่ ติดต่อกันนะคะ ที่โคราชนะคะ ที่ราบสูงโคราชนะคะ แล้วก็ติดกับทะเลสาบเขมรนะคะ มีเศรษฐกิจที่ดีนะคะ แล้วก็มีการติดต่อค้าขายกับเมืองจีนนะคะ โดยเมืองจีนเนี่ยนะคะ หรือประเทศจีนเรียกอาณาจักรละโวว่าเมืองลอหูนะคะ ละวะนะคะอยู่ใน อิทธิพลของเขมร โดย ในสมัยพระเจ้าวรมันที่ 7 นะคะ มีการสถาปนาและก็สร้างประติมากรรมตามความเชื่อในศาสนา อย่างเช่นพระปรางสามยอดนะคะ พระปรางแขกเทวรูป พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะ นักเรียนนะคะดูในใบงานได้นะคะ อันนี้คุณครูนำเสนอในส่วนที่เพิ่มเติมให้นะคะ เรามาดูนะคะในส่วนที่คุณครู ให้งานนักเรียนนะคะ ในเรื่องอาณาจักรละโวตรงนี้นะคะ เมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วนะคะ ที่ตั้งอาณาเขตนะคะ เมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วนะคะ ในเรื่องที่ตั้งอาณาเขตของอาณาจักรละโวนะคะ อยู่ที่พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 นะคะ อยู่ที่ลพบุรีละโวก็เป็นเมืองสำคัญในสมัยทวารวดีนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำสามสายไหลผ่าน แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรีนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ในส่วนศิลปะวัฒนธรรมนะคะ พระพุทธศาสนา นิกายมหายานนะคะ มีอิทธิพลนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็เข้ามามีบทบาทนะคะ โดยในสมัยพระเจ้าวรมันที่ 7 นะคะ ในส่วนหลักฐานที่ค้นพบในสมัยละโวนะคะ คือการสร้างสถาปัตยกรรมและประติมากรรมตามความเชื่อในศาสนาเหล่านี้ เช่น พระปรางสามยอดนะคะ ปรางแขกเทวรูป พระ โพธิสัตว์อวโลกิ เทวรูปนะคะ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะ นักเรียนทำงานต่อนะคะ ในส่วนที่คุณครูมอบหมายเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ พบกันชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ